สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็พบพ้อกันอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ ช่องคนรักงัวควายครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาชมนะครับเนาะ ชมควายนะครับอยู่คอก บ้านโสกรังนะครับเนาะตำบลหนองกุง อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ วันนี้ก็พาผู้สาวมาคือเก่าครับเพิ่นอยากมาเรียนรู้นะครับเนาะการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะครับเนาะ การชีวิตเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะครับ มาความเป็นมาจั่งใดเนาะครับ เอาเพื่อบ่ให้การเสียเวลาเนาะครับเนาะกลับไปทำความรู้จักกับผู้กองเพิ่นเลยครับ ผู้กองสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ให้ผู้กองแนะนำตัวจักหน่อยนะครับให้พี่น้องเพิ่นฟัง
ครับ ผมนะครับ ร้อยตำรวจเอกวิเชียรศรีสุพัฒน์นะครับ ผู้กองวิเชียรนะครับ
ครับ
นะครับ ในควายของผมนะครับ ทั้งหมดแต่มีนี่นะครับ
อืม
ทั้งหมด8ตัวนะครับ
8ตัวครับผม
ซึ่งแต่ละตัวนะครับหมายความว่ามันเขาก็มีสายพันธุ์นะครับ
ครับ
คือผมจะเน้นสายเบิ่มพันล้านนะครับ
อืม
เบิ่มพันล้านนะครับ ผมจะซื้อน้ำเชื้อเป็นชุดมากเลยนะครับ มันใส่ถังไว้
โอ้ครับเป็นชุด
อืม
นะครับเขาบ่มีความรู้ในการผสมเขาก็ให้หมอเขามาผสมให้นะครับ
ครับผม
นะครับ นั่นลูกเป็นตัวผู้ลูกเบิ่มพันล้านนะครับ
รวมพันล้าน
นะครับปี
ครับผม
20 เดือนนะครับ สูงประมาณ140กว่านะครับ ตัวนี้ครับ
อืม
20สูง 100
นะครับ อันนี้ก็น้องสาวเขาครับก็ลูกของเบิ่มเหมือนกันครับ
อืม
ตัวเมียครับนะครับ นะครับ แค่ 8
อืม
อืม
เดือนนะครับนะครับ8 เดือนแต่ว่าสูงเกือบ120นะครับ
ครับ
อืม
นะครับเขาดูแลเขาดีนะครับ ท้องนี่เขาดูแลเขาดีนะครับ อาหารเต็มที่
อืมครับ
มันก็เลยส่งลูกดีนะครับ นะครับ นะครับส่วนมากในคอกผมจะเป็นเบิ่มพันล้านนะครับ
โอ้ส่วนใหญ่เป็นของเมืองพันล้านเนาะครับเนาะ
ครับแมนแล้วก็มีแค่แม่สาวเดียวนะครับ ที่เป็นสายเพชรอุดร นะครับนะครับโตพันนาไปทางคนนะครับ นะครับ นี่แม่สาวเดียวนะครับ สูงเกือบ140นะครับ
สูงกว่า140
เกือบ 140 130ปลายนะครับ
140
นะครับ
อืม
เขาเกิดจากแม่พันธุ์แค่130นะครับ แม่ตัวเตี้ยๆแต่เขาทรงลูกดี
ครับ
นะครับก็เลยเอาไว้จะเป็นแม่บอก
อืม
โอ
ประจำคอก้
ครับ
นะครับ
เป็นเมียบอกนะครับเนาะ
แม่นครับ
มาแล้วมา
นะครับ
มาแล้ว
คือพวกนี้เขาจะเชื่องนะครับเขาบ่ดูไล่นะครับ
ครับ
เขาผิดกลิ่น
นะครับ นะครับ แค่เขาพิดกินที่ซื้อครับ
<chuckles> ให้ดมก่อน <chuckles>
เขาเป็นการทักทาย
ครับ
นะครับ เป็นการทักทาย นะครับ
อืม
เราต้องทำยังไง
นะครับ ปกติเขาก็จับได้บ่ายได้นะครับ
<laughs> จับได้ครับนั่นเด้
อ๋อ
นะครับ
พี่น้องจับได้ <chuckles>
นะครับ เขาแค่ทักทายนะครับนี่ครับ
อืมครับผม เขาก็คล้ายๆเขากินเนาะครับเนาะ
ในนั้นครับเขาพิดกินเขาก็แค่
อยากรู้ว่าเป็น
อืม
มีผู้ใดมาเยี่ยมมายามแต่เป็นบ้านเฮา
เออครับผมครับ
อืม
คือเขาถามข่าว
ๆครับ
นะครับ เป็นการทักทายนะครับ
อืม
นะครับ นะครับ การเขาจะเลี้ยงควายนะครับ ผมอยากแนะนำนิดนึงว่าบ่เป็นว่าอยากเลี้ยงเขาเลี้ยงโลดบ่แม่นครับนะครับ การเลี้ยงเขาต้องเตรียมนะครับหนึ่งมีสถานที่
อืม สถานที่
ครับผม
แล้วก็ บ่อน้ำนะครับบ่อน้ำให้เขาซึ่งผมมีอยู่ประมาณ5บ่อนะครับ
อืม อืม
คือเตรียมบ่อน้ำนะครับ แล้วก็กล่องฟางนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ
อืมอ๋อเป็นแบบ
นะครับ เป็นกล่องฟาง
อืม
อัดก้อน
ที่เขาต้องเตรียมไว้
อืม
นะครับเวลาฝนตกมันเขาจะบ่ฟางมันจะบ่ได้เน่า
นี่ครับเป็นของฟางเป็น บ่อน้ำ
นะครับ
อืม
นะครับ นี่คือกล่องฟาง นะครับเขาก็เตรียมไว้ให้เขานะครับเราก็ปลูกหญ้านะครับ ซึ่งที่ของผมทั้งหมดมัน60 ไร่นะครับ ผมกับ
โอ
อื
แบ่งโซน้นะครับ
ตรงนี้ 60ไร่เปล่าครับผู้กองครับ
ม
คือว่าเขา เศรษฐกิจแบบพอเพียงนะครับ
ครับ
มีการทำนาบางส่วนแล้วก็บ่อน้ำ
อืมอันนี้ก็เป็นสวนยาง
นะครับ แล้วก็สวนยางพารานะครับสวนยางพาราก็ถือว่าเป็นร่มให้เขาได้อาศัยร่มเงานะครับข้างบนก็ปลูกหญ้า
อ๋อ
ลูซี่นะครับ ประมาณ10ไร่นะครับ
ครับ
เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนเวลา อาหารของเขานะครับเพราะว่าหน้าฝน
อืม
นะครับ
ครับ โอ้ ครับ
หน้าแล้งเขาก็ปล่อยเลี้ยงนะครับ ตามธรรมชาติ
เพราะว่าเราปลูกหญ้าเนาะครับเนาะปลูกหญ้าไว้ให้เขา
ครับแมนครับ การที่เขาจะเลี้ยงได้นะครับ ผมอยากแนะนำหนึ่งว่าอันดับแรกคือต้องใจรักนะครับ
อืม
ใจฮักเพราะว่าอย่าง
มีพื้นที่ด้วย
วิถีชีวิตตั้งแต่สมัยน้อยๆเขาเคยพ่อกับแม่สอนให้ เลี้ยงใส่ควายให้เลี้ยงควายคนรับผิดชอบเรื่องเบื้องต้น
ครับ
ให้เขาเลี้ยงควายตอนน้อยๆนะคร
ครับ
อืม
ับ จนกว่าเขาใหญ่ สิเรียนมัธยมหมดแล้วครับมันบ่มีคนเลี้ยงเพิ่นก็เลยจำเป็นต้องขาย
ครับ
นะครับป่านนี้เขาจะบอกไปเหตุการณ์เหตุงานนะครับมีหน้าที่การงานปุ๊บเขามีเวลานะครับ ก็เฮ็ดให้เขานึกถึงอดีต
ครับครับ
นะครับ
ครับ
อืม
ก็เลยเริ่มเลี้ยงนะครับซึ่งเริ่มจาก
อืม ครับ
แม่ละ30,000กว่า
ครับเริ่ม
นะครับ
อืม
ต้นเนาะครับเนาะผู้กองเนาะ
เริ่มต้นแม่ละ30,000 40,000 นะครับ
ครับ
ซึ่งสมัยนี้มันแต่บ่ได้ครับ
ไม่ได้
มันต้องแม่ละแสนขึ้นครับสมัยนี้
<chuckles> แม่นแม่นอยู่ครับ
<chuckles>
แพงแรงครับตัวนี้ครับ
นะครับ
แพง <chuckles>
นี่ครับเบื้องหน้านี่สวยๆนี่ครับสายเพชรอุดรนะครับแม่นี่แม่สาวนี่ครับ
อืม
อ๋อ เบิ่งใกล้ได้บ่น้อครับเบิ่งใกล้ๆได้บ่ครับ
แค่ นะครับ นะครับ
ขอดูใกล้ๆหน่อย ลูก
นะครับแม่นี่สวยนะครับ สูง130ปลายเกือบ 140
สมบูรณ์ เป็นระเบียบเรียบร้อย
นะครับ
ฮะ
นะครับ
ตื่นกินเนาะผมว่าเนาะ จั่งใดคือทรงจัง
ครับเขา
เบิ่งใกล้ได้บ่น้อครับผู้กอง
สำนีเลยเคยไปหลังมันจะเรียน
<chuckles>
นะครับ
ให้เขาเรียน <chuckles>
นะครับบริเวณต่ำต้องเรียนนี้
โอ้
นะครับ
เนาะ
นะครับ คือเป็นการทักทายครับเขาทักทายเขาผิดกินนะครับ
ครับนี่
เรียกให้ดูไล่นี่คือเขาบ่ดูไล่นะครับ นะครับถ้าควายดูไล่เขาจะบ่มาเชิงเงสิเขาแลน ชนอย่างเดียวเลย นะครับ
โอ้ครับ ตอนนี้ไอ้ที่ว่าแม่บอกเขาเลยมีกี่ตัวครับผู้กองครับ
แม่บอกประจำคอกไม่แค่สองแม่นี่ครับแม่นี่145นะครับ
แม่นี่145
ผสมแก้วฟ้าไว้นะครับ
ผสมแก้วฟ้านะครับ
นะครับท้อง6 เดือนครับ
ท้อง6 เดือน
นะครับ เดี๋ยวลองเล่นค่อยเผือกน้ำครับเขาจะต้องมีให้ครบในหลากหลายนะครับ
โอ้เพราะว่าเขาเป็นควายเผือกเนาะครับเนาะลองเบิ่งลองเบิ่งนะครับเนาะ
นะครับ
ลองควายเผือกเบิ่ง
นะครับ
ลองใส่ควายเผือกไว้เนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับแม่เขาสูง145นะครับ
145
แต่ความสูงความยาวความหนาเขาบ่ท่านใดนะครับ แม่เนี่ย นะครับ แต่เขาให้ลูกดีนะครับเนี่ย
ให้ลูกดีนะครับเนาะ
ลูกเบิ้มนะครับ ตัวแม่นะครับนี่ครับ
แม่นี่ครับ
นี่ครับ ตัวเมียครับ เบิ้มลูกเบิ้ม8 เดือนนะครับ
เบิ่งรอบๆตัวครับเบิ่งจัง
นะครับ
รอบๆตัว โอ้กินเนาะครับเนาะทรงสิตื่นกิน
ครับ
เพราะว่าเรากินอันนั้นใหม่ เขาก็สงสัยว่าผู้ใดติ <chuckles> แต่ว่าอ้วนดีเนาะครับเนาะผู้กอง
คือเขาเลี้ยงธรรมชาติครับเขาบ่ได้เน้นหัวอาหารบ่ได้เน้นหยัง
ได้เสริมหัวอาหารไหมคะไม่เลย
บ่ครับคือเขาหญ้า
ล้วนๆเลย100% เนาะอ๋อ
ครับแมน นะครับ แต่ว่าหน้าแล้งมาปุ๊บเขาก็ต้องเสริมเขาเพราะว่าหญ้าเขาบ่มี
เสริมด้วย อาๆ
นะครับอาจจะมีเสริมพวกลำ
อืม
นะครับลำเขาสีเขาอยู่แล้วไหมครับ
อาค่ะ
โอ้ให้ลำให้ลำ
นะครับเพราะเขาไม่ลงสีหน่อยเขาสีเขากิน
อ๋อ
โอ้ให้ลำ
เองอยู่แล้ว
สีข้าวเองด้วย
นะครับครับ
ครับเขาก็เอาห้ำจากที่เขาสีเนี่ยครับให้เขาตัวละถ้วยสองถ้วย
อืม
อืมอ้วนดีเนาะอ้วนดี
นะครับ
<chuckles> อ้วน
อ้วนมาก
นะครับ เน้นธรรมชาติครับเขาไม่ได้เน้นอาหารเสริมนะครับ เน้นการ กับประหยัดต้นทุนไปในตัวนะครับ
ครับ
อืม
ประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะครับเนาะ
นะครับ แม่นครับประหยัดค่าใช้จ่าย นะครับ แม่นั่นกับผสมแก้วฟ้าคือกันครับนั่น
โอ้นั่น
อืม
นะครับ
ก็สะสมแก้วฟ้าคือกัน
ครับผสมแก้วฟ้าไว้นะครับ เพราะว่าซื้อน้ำเชื่อแก้วฟ้ามาเป็นชุดนะครับ ใส่ถังไว้นะครับ
อืมผู้อยู่ไกลคุณมาเนาะอยู่ไกลๆพู้นนะครับเนาะผม
แม่นครับนั่นครับเขาก็ให้ลูกดีครับนั่น
อืม
อันนั้นก็ลูกเบิ้ม
โอ้ให้ลูกดีครับ
ลูกอ๋อ
ครับ ลูกเขาอ้วนนะครับ ให้ลูกดีน้ำนมดีนะครับ
ครับครับ
คือเขาพัฒนาตัวใดให้ลูกดีเขาก็เก็บไว้ นะครับ ตัวใด ให้ลูกบ่ดีเขาก็ค่อย ปล่อยออก
ปล่อยไป
ปล่อย
แบ่ง
โอ
ออก
ปันไป้นะครับ
ครับๆแม่นปล่อย
นะครับ พวกนี้มันจะเชื่องครับแม่นี่ก็เชื่อง หู้นะครับ นะครับ
โอ้นี่มาอยู่ไกลแล้วบัดนี้เริ่มสิคุ้นกลิ่นเนาะผมว่าเนาะ
ครับแม่นครับแม่นแม่นครับแม่น
เริ่มสิคุ้นกลิ่นแล้ว <chuckles> ว่างั้นเขาตื่นกลิ่นเราอยู่เพราะว่า บ่เคยเห็นกลิ่นกันบ่เคยได้กลิ่นกัน <chuckles>
นะครับ
นะครับนี่แม่บอก แม่พันธุ์เนาะครับเนาะ
ครับ ตอนแรกกับเขาคอกครับ ให้เขานอนน้ำอาบน้ำเสร็จปุ๊บนะครับเขาคอกเขาก็เตรียมยาไว้ให้เขา
อ๋อครับ
เตรียมยาแล้วนะครับ
อืม
ดึกๆมาเขาก็ให้ฟางให้เขากินตลอดเต็มที่
ครับ
นะครับ เขากินเต็มที่นะครับ ตอนเช้ามาก ก็คือเขาได้กินเต็มที่นะครับ
อืม
นะครับเขากินเต็มที่เขาก็ สุขภาพดีนะครับ เพราะเขาเน้นปล่อยธรรมชาตินะครับ
โอ้ครับ
นะครับ
แม่บอกบางที
สำหรับผู้ใดอยากเลี้ยงก็ศึกษาข้อมูลนะครับ ศึกษาข้อมูลดีๆเขาเลี้ยงเขาก็ฮักเขาคือยังลูก
ครับ
นะครับ
อืม
นะครับ เลี้ยงเขาให้ได้ อ่านเต็มที่นะครับ
อุดมสมบูรณ์
นะครับ เขามีพื้นที่บริเวณนะครับ
ครับครับ
เพราะว่าจะเป็นหนองน้ำนะครับ
โอ้หนองน้ำจักมีจักหนองครับหนองน้ำครับตอนนี้เรา
ย่างได้ตลอด อันนี้ครับ
หนองน้ำมีจักหนองครับ
หาหนองครับ
ป๊าดโธ่
อืม
นะครับ ผมเฮ็ดกั้นไว้เลยครับ เพราะว่าพื้นที่ผมมันเป็นลักษณะ slope นะครับ
อืม
โอ้ห้าหนองเนาะครับเนาะ
นะครับ มันเป็นโคกเป็นป่านะครับ สมัยก่อนนะครับ เขาก็เลยเฮ็ดหนองกั้นไว้น้ำปลาไหลลงไปปุ๊บมันก็จะเต็มหนองไว้หมดนะครับ
โอ้ครับเฮ็
อืม
เขาจะไม่มีปัญหาเรื่องนี่นะครับ
ดหนอง ครับ เลี้ยงน้ำเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แล้วผลประโยชน์อันหนึงที่เขาจะได้นะครับ คือขี้ควายนะครับเขาปล่อยพวกปลานิ่นปลาตะเพียน
อ๋อ
นะครับ เป็นอาหารชั้นดีของป่า
ครับครับ
อ๋อ
นะครับเราไม่ต้องซื้อหัวอาหาร
อืม
อ๋อ
นะครับ ตอนนาแล้งปุ๊บเขาก็เอาปลาไปขาย
เอาปลาไปขายอืม
แม่นครับ
โอ้ครับ
ก็เป็นรายได้นะครับ
ดี
ขี้ควายเขาก็ใส่หน้านะครับ
อืมเป็นปุ๋ยเนาะ
เป็นปุ๋ย
ครับเป็นปุ๋ยครับครับ
เน้นธรรมชาติครับอยู่นี่บ่ใส่สารเคมี
อืม
อืมครับ
นะครับอยู่แบบพอเพียงนะครับ
ตอนนี้ยังบ่เปิดแบงก์เนาะครับผู้กองเนาะครับเนาะ
ตอนนี้คือรอเบิ่งรุ่นลูกก่อนครับเบิ่งลูกของเขาก่อน
อืมครับ
มันจะออกมาเป็นควายเผือกบ่
ครับ
นะครับ ส่วน ใครสนใจนะครับ อยากจะมาชมยินดีนะครับ
ครับครับครับ
พร้อมเจคำแนะนำนะครับ นะครับสำหรับคนที่สนใจอีหลีนะครับ
ครับ
ผมถึงผมจะมีอาชีพรับราชการนะครับแต่ผมผูกพันกับควาย
ครับ
นะครับผมก็เลี้ยงมานะครับผมก็จะให้หน้าเป็นคนดูแล
โอ้ ครับผม
นะครับ เลิกงานผมกับเขามาดูแลเขา
ครับครับ
นะครับเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ เพราะว่าการให้วัคซีนเพราะว่าการถ่ายพยาธินะครับทุกอย่างเขาต้องดูแลเขาเต็มที่
ครับผมครับ
สำคัญก็คือวัคซีนนะครับ
วัคซีนเนาะครับเนาะผู้กอง
แม่นครับต้องให้ครบนะครับ เขามีสุขภาพดีนะครับเห็นบ่ครับเขาก็สีสันดีนะครับควาย
ครับอ้วนดีครับ อ้วนดี <laughs>
ครับแต่ถือว่าอ้วนแบบธรรมชาติ
อ้วนงามดีครับพู้นน่ะ
อ้วนธรรมชาติ
ว่ามันอ้วนแบบหัวอาหาร
ครับ
ถ้าอ้วนแบบหัวอาหารมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
นะครับ นี่เขาเน้นธรรมชาติให้เขาแทะเล็มนะครับ
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
เขาเป็นสัตว์ เคี้ยวเอื้องนะครับเขาคอยมีในพื้นที่ให้เขาได้แทะได้เล็ม
ครับ
นะครับ เขาก็จะบ่เครียดนะครับ
ว่าแต่ละตัวอ้วนดี พื้นที่เยอะเนาะครับเนาะ พื้นที่เยอะเขาสนุก สนุกย่าง
ครับ
เขาบ่เครียด สนุกออกกำลังกาย สนุกออกกำลังกาย โอ้ นี่แม่ใหญ่ มักแต่แม่ใหญ่ล่ะผมก็ว่า <laughs> แม่ใหญ่แหล้ว 140 145ครับพี่น้อง
เกิน 145ครับแม่นี่ครับ
ตอนนี้ผู้กองร้อยว่ายังบ่เปิดแบงเนาะครับเนาะ เพราะว่า
นะครับแม่นี่สูง145นะครับ
ครับ
นะครับ นะครับ
โอ้ ทรงสิ อั่น เอ้า
เขาตื่นนะครับตื่นกินนะครับ
เขาตื่นกินแม่นๆอยู่ครับ เขายังบ่ นั่น เขายังลื่นกินเนาะ ตื่นกินอยู่
นะครับ
<laughs> อืม ครับ ก็ถือว่า ใครสนใจก็มาแวะเยี่ยมเยียนผู้กองได้เนาะครับเนาะ มาขอความรู้ได้เนาะครับเนาะ
ครับยินดีครับยินดีครับใครสนใจที่จะเลี้ยงนะครับผมจะแนะนำนะครับว่าเขาควรจะเริ่มจากไส
ครับครับ
นะครับ สำหรับคนที่ ชอบหักควายอีหลีนะครับวิถีชีวิต
ครับ
อืม
บ้านๆเฮานะครับ
ครับ
นะครับ คนเฮานะครับผมว่าถึงเฮาสิไปสูงจุดสูงสุดไปได้ก็สร้างสุดท้ายเฮาก็ต้อง มองหาความสุขที่แท้จริงของเจ้าของอยู่ไสน
มอง
ครับ ครับความสุข
ะครับความสุขของผม
อืม
ที่แท้จริง
คือนี่แหละครับนะครับได้เลี้ยงควายได้ดูแลเขานะครับนะครับเฮาดูแลเขานะครับต่อไปในอนาคตเขาก็กลับมาดูแลเฮาเอง
อืม
ครับผม
นะครับ
อืม
อืม เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อพู้น ครับ เป็นบรรยากาศการ แทะเล็มหญ้าเนาะครับเนาะ การกินแบบปล่อยแบบอิสระเนาะครับเนาะ
ครับ
พู้นน่ะพื้นที่เพิ่นเนาะครับเนาะ พื้นที่เพิ่นหลายเนาะครับเนาะพี่น้อง พื้นที่กว้างขวางเนาะครับ ที่กว้างขวาง เขาก็บ่ได้เครียด เขาก็อ้วนดีสุขภาพดีนะครับ
ก็ต้องมีเวลาเบิ่งเขานำ
ครับเวลาสวนถนนมีพื้นที่
อืม
นะครับเขาก็สิ ก็บ่ได้ยากไหมครับ หน้าเราคนดูแลนะครับเราก็มาลามแต่แม่เขาไว้เราก็มีเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่น
อ๋อ อืม อ
ลูกเขาก็ปืล่อยอิสระ
ม
เวลาเขาฮ้อนปุ๊บเขาก็ลงไปนอนน้ำ
อื
อ๋อ
นอนน้ำเสร็จปุ๊บเขาก็ขึ้นมา
ม โอ้อิสระเลยเนาะครับ
อ๋อ
นะครับแมน
เนาะโอ้ ดีคักครับ
อิสระ
บ่ต้องได้ว่ามาต้องไปเลี้ยงคือสมัยก่อน
ถือว่าเป็นแนวทาง
อืม
นะครับเนาะ แนวทางหนึ่ง
แมนครับ
แบบเปิดเนาะ
แนวทางหนึ่งที่อยากให้พี่ให้น้องให้เพิ่นได้รู้เนาะครับเนาะว่าแบบนี้ปล่อยแบบนี้สบาย
นะครับ
เราก็บ่ได้ลำบากปานใดเนาะครับเนาะ สบาย ปล่อยแบบสบายเลย
บ่ได้ลำบากครับเฟื่องเฮาเก็บไว้แต่ละปี500 600ก้อน
ครับ
นะครับ
อืม
มันเหลือพี่น้องเพิ่นก็มาขอแบ่ง
ครับ
นะครับ
อืม
ครับ
เพิ่นก็มาขอแบ่งนะเฮาก็แบ่งไปนะครับ
อืม
ขอแบ่งซื้อในราคามิตรภาพนะครับเฮาบ่ได้เฮ็ด
ครับ
อืม
ขายแต่เฮาแบ่งเพิ่นยามเพิ่นเดือดร้อนเพิ่นมาหาเฮาก็แบ่งไป
ครับผม
นะครับ
โอ้ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีเนาะครับเนาะเพราะว่าบ่คือบ่ลำบากคือแต่ก่อน
บ่ลำบากคือแต่ก่อน
ครับ
นะครับ
ถือว่าเป็นแนวทางหนึ่งครับผม
มีเวลาเฮ็ดอย่างอื่น นะครับ ปล่อยอิสระเลยครับ ผูกแต่ตัวแม่เขาไว้นะครับ ตอนแรกก็มีหญ้าให้เขากินนะครับ มีหญ้ามีเฟืองนะครับ เขากินเต็มที่
ครับผม
นะครับ
เอา สำหรับมื้อนี้ก็คงจะต้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ฝากผู้กองไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะเอาสำหรับผู้ใดสนใจเนาะครับเนาะก็เข้ามาแวะเยี่ยมชม ฟาร์มของผู้กองเพิ่นได้เนาะครับเนาะเดี๋ยวอยากได้ความรู้อิหยังก็ แวะมาหาเพิ่นได้เพิ่นยินดีนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบพระคุณนะครับผู้กองนะครับเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับขอับคุณครับ
ขอบพระคุณคร บขอบคุณคร
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณครับผมคั
บ
ค่ะ
รับครับ